สวัสดีครับมาดูแนวทางหุ้นรอบบ่ายนะครับของวันอังคารนะครับ หุ้นรอบบ่ายนี่จะเป็น สอง ตัวล่างครับของ สาม รอบนะครับนิเคครับจีนฮั่งนะครับของรอบบ่ายนะครับ อาก่อนอื่นใน YouTube กับ Facebook นี่ผมจะลงแบ่งปันเฉลี่ยกันไปวันจันทร์กับอังคารนะครับเป็นหลักนะครับ ส่วนท่านที่จะตามทุกวันในไลน์กลุ่มทั้งปีก็ปีละ หกร้อย บาทนะครับ ตามอ่านได้ทั้งปีนะครับ เลขของวันอังคาร สอง ตัวล่างคือเลข เจ็ดเก้า นะครับคำว่ารูดขึ้นลง ยี่สิบสี่ ตัวคือ เจ็ดเก้า บวก ยี่สิบสี่ ได้ ศูนย์สาม นะครับ เจ็ดเก้า ลบ ยี่สิบสี่ ได้ ห้าสิบห้า นะครับ ก็คือกดตั้งแต่ ห้า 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 หก ห้า เจ็ด ไล่ไปถึง เจ็ด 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 แปด เจ็ด เก้า จนไปถึง เก้า แปด ศูนย์ จนไปถึง เก้า เก้า ถึง ศูนย์ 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 หนึ่ง ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม นะครับ แต่ก็เหมือนเดิมนะครับ ตอนกดจริงบางท่านอาจจะไม่ต้องรูดครบก็ได้นะครับ อาจจะเลือกตัดทิ้งเอาเองได้ตัว สอง ตัวหรือมากกว่าก็ได้นะครับ แต่อย่าตัดตัวที่ถูกออกนะครับ ต้องย้ำว่าอย่าตัดตัวที่ถูกออกนะครับ โอเคนะครับแล้วเดี๋ยวมาลุ้นผลกันนะครับ หุ้นหุ้นหุ้นรอบบ่ายสองตัวล่างของวันอังคารนะครับ